สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับต้นหอมชวนคุยอีกเช่นเคยนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างเอ่ย คิดถึงกันดะดิ นั่นแหละค่ะ ก็ก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ก็ชื่อต้นหอมเหมือนเดิมแหละก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรปะ นั่นแหละ อ่ะ วันนี้นะคะ เขาทำสลามนะคะ ทุกคนขอสูตร เอ้ย ทุกคนขอสีมาได้เลยจะให้ทำสีเลย อันนี้สูตรนี้ดีมาก สูตรนี้ดีมากทุกคน เป็นสูตรสบู่ สูตรสบู่ ใช่ค่ะ สูตรสบู่ น้อง น้องแบบน่ารักมาก น้องน่ารักมากเลยค่ะ ใช่ น้องน่ารักมาก มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนจากปีที่แล้ว แต่ตอนนั้นแค่อยู่ปสอง ตอนนี้ ใช่ปะตอนนั้นอยู่ปสองใช่ไหม ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่ปสี่ค่ะ ก็ติดตามกันเยอะๆนะทุกคน เดี๋ยวช่องหอมทุกอย่าง Channel เดี๋ยวจะไปลงคลิปอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่ อยากให้ทำสลามสูตรอะไรบอกมาได้นะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ